ครับ สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่อง คณิตคิดได้ม่วนๆนะครับ พบกับรายการดีๆ มีสาระความรู้ทางวิชาการด้านคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ในเทอมที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ในบทที่สองตอนที่เก้านะครับ ยังเป็นแบบฝึกหัด สองจุดสอง ขอช่วงที่สามนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับ การสร้างเกี่ยวกับมุมพบกับกับผมคุณครูกิตติเชษฐ์นะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับในแบบฝึกหัด สองจุดสอง ขอไข่ช่วงที่สามนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเกี่ยวกับมุมนะครับ ยังอยู่ในหัวข้อ สองจุดสอง ใหญ่นะครับ การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตครับ เชิญรับฟังรับชม ครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เป็นข้อที่เจ็ดนะครับจงสร้างรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ที่มี เอ บี เท่ากับ A หน่วย และให้มุม เอ บี ซี เท่ากับมุม พี คิว อาร์ นะครับ และมุม บี เอ ซี เท่ากับมุม เอ็กซ์ วาย แซด นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เขาให้ความยาวนะครับ ส่วนเส้นตรง A หน่วยมา และก็ให้มุม พี คิว อาร์ มาเป็นมุมป้านนะครับ และก็ให้มุม X วาย แซด นะครับ เป็นมุมแหลมอย่างนี้นะครับ เป้าหมายนะครับ เราก็จะสร้างสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ ให้ด้าน B เอ บี ยาว A หน่วยนะครับ และมีมุม B เท่ากับมุม Q และมุม A เท่ากับมุม Y ตามที่โจทย์กำหนดให้นะครับ ครับ ในเบื้องต้นนะครับ การสร้างรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ที่มี เอ บี ยาว A หน่วย และให้มุม เอ บี ซี เท่ากับมุม พี คิว อาร์ และมุม บี เอ ซี เท่ากับมุม เอ็กซ์ วาย แซด ก็สามารถทำได้ดังนี้เริ่มเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เราก็จะลากรังสี เอ ดี ก่อนเลยนะครับ หลังจากเราลากรังสี เอ ดี แล้วเราก็ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ กลางรัศมียาว A หน่วยนะครับ เขียนส่วนโค้งนะครับ ให้ตัดกับรังสี เอ ดี นะครับ ที่จุด B นะครับ เราจะได้ความยาว เอ บี มีความยาว A หน่วยตามที่โจทย์ต้องการเป็นด้านแรกขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ ทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ในข้อที่หนึ่ง เราลากรังสี เอ ดี เสร็จแล้ว เราก็ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ กลางรัศมีเท่ากับความยาว A หน่วย เขียนส่วนโค้งตัด รังสี เอ ดี ที่จุด B เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อสอง คราวนี้เราก็จะใช้มุม Q นะครับ เป็นจุดศูนย์กลาง กลางรัศมียาวพอประมาณหรือคือพอสมควรนั่นเองนะครับเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับ ส่วนเส้นตรง คิว พี และ คิว อาร์ ที่จุด M นะครับ ที่จุด M และ N ดังรูปนะครับลองดูเลยนะครับเพื่อนี่คือมุมที่เขากำหนดมาให้นะครับก็คือมุม พี คิว อาร์ นะครับ เราก็จะเขียนส่วนโค้ง เอ็ม เอ็น นะครับตัดกับแขน ของมุมนะครับก็คือตัดกับ พี คิว และ คิว อาร์ นะครับที่จุด M และ N โดยประมาณ นะครับนี่ถ้าเราวัด ขนาดของมุม Q ก็คือ ความยาวของ เอ็ม เอ็น เองนะครับก็คือมุมของ Q นั่นเองนะครับมุมของ Q ก็มีขนาดเท่ากับ รัศมีวงกลม เอ็ม เอ็น นั่นเองนะครับ ครับ อันดับต่อไปนะครับเราก็ใช้จุด Y นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับกลางรัศมียาวพอสมควรนะครับเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับ วาย เอ็กซ์ และ วาย แซด ที่จุด I และ J ตามลำดับนะครับเมื่อเราวัดมุม Q เสร็จแล้วเราก็จะไปวัดมุม Y นะครับ ซึ่งโจทย์กำหนดมาให้แล้วนะครับ X Y Z นะครับ เราก็เขียนส่วนโค้งครับทวนทีนึงนะครับในข้อสองครับเขียนส่วนโค้งให้ยาวพอประมาณนะครับตัด วาย เอ็กซ์ นะครับส่วนเส้นตรง วาย เอ็กซ์ และ วาย แซด นะครับที่จุด I และก็จุด J ตามลำดับนะครับ รัศมีถ้าเรากลาง ไอ เจ ก็คือขนาดของมุม Y นั่นเองนะครับเมื่อเราได้มุม Y และมุม Q แล้วทีนี้เราก็กลับไปที่รังสีของเรานะครับคือรังสีที่เราสร้างไว้นะครับ B C นะครับ ใช้ B นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับรัศมียาวเท่ากับ คิว เอ็น คิว เอ็น ก็คือในส่วนของภาพแรกนะครับนั่นเองนะครับเขียนส่วนโค้งตัดกับ เอ ดี รังสี เอ ดี ที่จุด E นะครับ นี่คือในส่วนของรังสี เอ ดี นะครับในภาพแรกที่เราสร้างไว้นะครับเราใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางครับกลางรัศมี ยาวเท่ากับ A หน่วยนะครับเขียนส่วนโค้งตัดรังสี เอ ดี ที่จุด B เราก็ได้ เอ บี ยาว A หน่วยอย่างนี้นะครับ คือในข้อที่สองครับหลังจากที่เราวัดมุม Y เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะใช้ B เป็นจุดศูนย์กลางครับรัศมียาวเท่ากับ คิว เอ็น นะครับเขียนส่วนโค้งตัด รังสี เอ ดี ที่จุด E อย่างนี้นะครับ ส่วนโค้งนี้เราจะตั้งชื่อก็ได้นะครับถ้าจะตั้งชื่อก็เป็นส่วนโค้งที่ตัดกับ เอ ดี ก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับตรงนี้เนื่องว่ามีจุดมากนะครับเราอาจจะละส่วนโค้งที่ตัดกับรังสี เอ ดี ไปเลยนะครับให้เป็นส่วนโค้งตัดรังสี เอ ดี ที่จุด E แล้วกันนะครับ ทีนี้ข้อที่สามนะครับใช้ E ครับเป็นจุดศูนย์กลางครับรัศมีเท่ากับ เอ็ม เอ็น เอ็ม เอ็น ตัวนี้คือขนาดของมุม Q นะครับจากภาพแรกนั่นเองนะครับเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้ง ที่จุด F นะครับ ครับเมื่อเราได้จุด F เราก็ลากรังสี บี เอฟ ครับนี่เราก็จะได้มุมขึ้นมาก่อนนะครับนั่นคือมุมป้านหรือมุม Q ที่โจทย์กำหนดให้ไว้นั่นเองนะครับทีนี้เราก็จะได้มุม B เท่ากับมุม Q เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะสร้างมุม A ให้เท่ากับมุม Y นะครับ เราก็ใช้ A ครับเป็นจุดศูนย์กลางครับรัศมียาวเท่าไหร่ครับเท่ากับ วาย เจ ในภาพบนครับ วาย เจ หรือ วาย ไอ ก็ได้นั่นเองครับ เขียนส่วนโค้งให้ตัดรังสี เอ ดี ที่จุด G นะครับ ส่วนโค้งตรงนี้ตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ถ้าจุดเยอะนะครับก็ขอละไว้นะครับก็คือส่วนโค้งตัดรังสี เอ ดี ที่จุด G นะฮะลักษณะนี้โค้งตรงนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็แล้วแต่เรานะครับ เมื่อได้โค้งใน จุด G นะครับคราวนี้จากภาพเดิมครับขอทวนภาพเดิมก่อนนั่นก็คือมุม Y ที่โจทย์กำหนดให้ใช่ไหมครับ ซึ่งเราได้กำหนด Y แล้วนะครับเขียนโค้งตัดแขนทั้งสองข้างที่จุด I และ J ไอ J ตรงนี้เมื่อกลางรัศมีก็จะเป็นขนาดของมุม Y นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูรังสีที่เราสร้างขึ้นนะครับคือรังสี เอ ดี ใช่ไหมครับเมื่อเราสร้างรังสี เอ ดี เสร็จเรา ขอทวนอีกนิดนึงนะครับเมื่อเราสร้างรังสี เอ ดี เสร็จเราก็เขียนส่วนโค้งตัดรังสี เอ ดี ใช่ไหมครับที่จุด B ใช่ไหมครับเราก็ได้ความยาว B คือ A หน่วยแล้วจากนั้นเราก็จะสร้างมุม B ให้เท่ากับมุม Q ก็จะใช้ B เป็นจุดศูนย์กลางครับเขียนโค้ง ตัดกับรังสี เอ ดี ที่จุด E นะครับตรงโค้ง จากนั้นเราก็ใช้ E ครับตัด กลางรัศมี ยาวเท่ากับ ในภาพแรกนะครับ จากนั้นเราก็ได้ อี เอฟ นี่ก็คือขนาดของมุม Q มุม Y นะครับในภาพแรกเอ้ยโทษ ใน พี คิว อาร์ นะครับคือมุม Q นะครับ อี เอฟ นะครับเป็นขนาดของมุม Q เพราะเราก็ได้มุม B เท่ากับมุม Q มุม B เท่ากับมุม Q เรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางใช่ไหมครับกลางรัศมีเท่ากับเท่าไหร่ครับ วาย เจ หรือ วาย ไอ นั่นเองก็เขียนส่วนโค้งตัดรังสี เอ ดี ที่จุดไหนครับที่จุด G คราวนี้เราจะใช้ G เป็นจุดศูนย์กลางครับกลางรัศมีเท่ากับขนาดของมุม Y มุม Y ขนาดเท่าไหร่ครับก็คือ ไอ เจ นั่นเองนั่นคือข้อต่อไปครับข้อสี่ใช้ G เป็นจุดศูนย์กลางครับรัศมีเท่ากับ ไอ เจ ชัดเจนนะครับ ไอ เจ ตรงนี้คือมุม Y นั่นเองก็เขียนส่วนโค้งตัดส่วนโค้งนะครับ ที่จุด S นะครับ เมื่อเราได้จุด S เราก็ลากรังสี เอ เอส นะครับรังสี เอ เอส นี้ก็จะไปตัดกับรังสี บี เอฟ ที่จุด C นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะได้สามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะครับสามเหลี่ยม เอ บี ซี ชัดเจนนะครับ ก็จะได้ด้าน เอ บี ยาว A หน่วยและมุม B เท่ากับมุมไหนครับมุม Q และก็มุม A เท่ากับมุม Y นะครับ ชื่อเต็มๆเลยนะครับมุม เอ บี ซี นะครับก็เท่ากับมุม พี คิว อาร์ ที่มุม Q ที่กล่าวไว้แล้วนั่นเองนะครับและเจ้ามุม A ของเราก็ชื่อเต็มๆก็คือ บี เอ ซี ใช่ไหมครับก็จะมีขนาดเท่ากับมุม X วาย แซด นั่นเองนะครับชัดเจนนะครับก็จะได้สิ่งที่โจทย์ต้องการ ครับ เรามาดูข้อสุดท้ายครับข้อที่แปดนะครับจากรูปให้จุด Q อยู่บน พี เอส นะครับเส้นตรง พี เอส นะครับ อ่านี่คือรูปที่โจทย์กำหนดให้นะครับมี พี เอส อยู่บนเส้นตรงนะครับและมีจุด Q นะครับ อ่าเป็นจุดบน พี เอส เส้นตรง พี เอส นะครับแล้วก็มีรังสี อ่า พี อาร์ ออกมาเป็นมุมอย่างนี้นะครับดูคำสั่งโจทย์นะครับ เขาให้สร้าง คิว เอ็กซ์ นะครับรังสี คิว เอ็กซ์ แบ่งครึ่งมุม พี คิว อาร์ และจะสร้าง คิว วาย นะครับแบ่งครึ่ง อาร์ คิว เอส นะครับนี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับคือให้แบ่งครึ่งมุมป้าน พี คิว อาร์ แล้วก็แบ่งครึ่งมุมแหลม อาร์ คิว เอส นั่นเองนะครับ ครับ จากที่โจทย์ต้องการนะครับเราก็ เขียนรูปนะครับจากรูปที่โจทย์กำหนดให้นะครับ หนึ่งนะครับใช้จุด Q นะครับเป็นจุดศูนย์กลางกลางรัศมีพอสมควรครับเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับรังสี คิว พี และรังสี คิว อาร์ ที่จุด M และ N ตามลำดับอย่างนี้นะครับก็ได้จุด M กับจุด N มาแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลางนะครับเขียนรัศมียาวพอควรครับเขียนส่วนโค้งตัดกันนะครับใช้ M และ N กลางรัศมีเท่ากันนะครับ เขียนส่วนโค้งตัดกันภายในมุม พี คิว อาร์ นะครับ ให้ส่วนโค้งที่ตัดกันนั้นก็คือจุด X นั่นเองนะครับเมื่อเราได้จุด X เราก็จะลากรังสี คิว เอ็กซ์ นะครับ เมื่อลากรังสี คิว เอ็กซ์ แล้วนะครับเราจะได้มุม พี คิว เอ็กซ์ เท่ากับ เอ็กซ์ คิว อาร์ นั่นเองนะครับ ก็สรุปได้ว่าเส้นรังสี คิว เอ็กซ์ นั้นก็จะแบ่งครึ่งมุมป้าน พี คิว อาร์ นั่นเองครับชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราแบ่งครึ่งมุมป้านเสร็จแล้วเราก็จะไปแบ่งครึ่งมุมแหลมคือแบ่งครึ่งมุม อาร์ คิว เอส นั่นเองนะครับต่อไป ครับ จากโจทย์นะครับเมื่อสักครู่นะครับที่เรา ได้นะครับจากสิ่งที่โจทย์กำหนดหมดให้คือมุมป้านเชื่อมต่อกับมุมแหลมนะครับ พี คิว อาร์ นะครับแล้วก็มุมแหลม อาร์ คิว เอส แล้วเราก็แบ่งครึ่งมุม พี คิว อาร์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทวนอีกนิดนึงนะครับเขียนโค้งตัดแขนใช่ไหมครับที่จุด M และ N จากนั้นใช้ M และ N เป็นจุดศูนย์กลางกลางรัศมีเท่ากันครับเขียนโค้งตัดกันที่จุด X ลากรังสี คิว เอ็กซ์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ คิว เอ็กซ์ เป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม พี คิว อาร์ ไปแล้วนั่นเองนะครับคราวนี้เราจะมาแบ่งครึ่งมุม อาร์ คิว เอส นะครับหนึ่งนะครับก็ใช้ Q เป็นจุดศูนย์กลางครับรัศมีเท่ากับ คิว เอ็น นะครับแล้วเขียนส่วนโค้งต่อกับส่วนโค้ง เอ็ม เอ็น นะครับให้ตัดกับรังสี คิว เอส ที่จุด T นะครับก็ลากต่อโค้งขึ้นมานั่นเองครับรัศมีเท่ากันที่จุด S นะครับ ที่จุด T นะครับตัดรังสี คิว เอส ที่จุด T จากนั้นเราก็ใช้ T กับ N นะครับเป็นจุดศูนย์กลางรัศมียาวพอควรนะครับเขียนส่วนโค้งตัดกันภายในมุม อาร์ คิว เอส นะครับ ส่วนโค้งเท่ากันนะครับเขียนโค้งตัดกันภายในมุม อาร์ คิว เอส ที่จุด Y นะครับจากนั้นเราก็จะลากรังสี คิว วาย นะครับ เมื่อลากรังสี คิว วาย นะครับเราก็ได้มุม อาร์ คิว วาย เท่ากับ วาย คิว เอส นั่นเอง ก็แสดงว่ารังสี วาย คิว อุ้ยโทษรังสี Y คิว วาย นะครับ คิว วาย นะครับรังสีต้องเรียก คิว วาย นะครับ วาย คิว ไม่ได้นะครับรังสี คิว วาย ก็จะแบ่งครึ่งมุม อาร์ คิว เอส นั่นเอง ครับ ทีนี้เราลองมาดูนะครับจากสิ่งที่เราได้จากโจทย์นะครับที่โจทย์กำหนดมาให้คือมุมป้านต่อกับมุมแหลมอย่างนี้นะครับ เราก็แบ่งครึ่งมุมป้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ เอ็ม เอ็น เป็นจุดศูนย์กลางกับกลางรัศมีเท่ากันเขียนโค้งตัดกันภายในมุม พี คิว อาร์ นะครับ ที่จุด X ลาก คิว เอ็กซ์ นะครับ รังสี คิว เอ็กซ์ ก็เป็นจุดแบ่งครึ่งมุม พี คิว อาร์ ทีนี้เราก็ไปแบ่งครึ่งมุม คิว อาร์ เอส นะครับลาก เอ็ม เอ็น ต่อใช่ไหมครับรัศมีเท่ากับ คิว เอ็น เท่าเดิมนั่นเองครับเขียนโค้งตัดรังสี คิว เอส ที่จุดไหนครับ ทบทวนของเดิมนะครับที่จุด T หลังจากนั้นเราก็ใช้ เอ็น ที นะครับเป็นจุดศูนย์กลางกลางรัศมีเท่ากันครับพอประมาณเขียนโค้งตัดกันนะครับภายในมุม Q เอ่อโทษภายในมุม อาร์ คิว เอส นะครับที่จุด Y ลากรังสี คิว วาย ครับเราก็จะได้เส้น คิว วาย แบ่งครึ่งมุม อาร์ คิว เอส ไปเรียบร้อยแล้วนะครับชัดเจนนะครับ หลังจากที่เราแบ่งใช้รังสี คิว เอ็กซ์ แบ่งครึ่งมุม พี คิว อาร์ นะครับและ คิว วาย ใช่ไหมครับ ก็แบ่งครึ่งมุม อาร์ คิว เอส ตามต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาดูคำถามนะครับก็ถามว่าข้อหนึ่งผลบวกของมุม พี คิว อาร์ กับ อาร์ คิว เอส เป็นเท่าไหร่ครับสองมุมนี้นะครับเมื่อนำมาต่อกันก็คือมุมตรงนั่นเองก็จะเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองครับ ในข้อที่สองนะครับผลบวกครึ่งหนึ่งของมุม พี คิว อาร์ ครึ่งหนึ่งของมุม พี คิว อาร์ ก็ที่เราแบ่งไปแล้วนั่นเองก็คือ พี คิว เอ็กซ์ กับ เอ็กซ์ คิว อาร์ นั่นเองเราแบ่งไปแล้วครึ่งหนึ่งของมุมป้านนะครับกับอีกครึ่งหนึ่งของมุม อาร์ คิว เอส ที่เราบอกว่าเป็นมุมแหลมนั่นเองเราก็แบ่งไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเอาครึ่งของครึ่งมาบวกนะครับมันก็ครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยแปดสิบในข้อหนึ่งนั่นเองใช่ไหมครับก็คือเก้าสิบองศานั่นเองชัดเจนไหมครับ เพราะในข้อที่หนึ่งนั้นมุมเต็มๆมุมป้านกับมุมแหลมรวมกันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบทีนี้เอาครึ่งหนึ่งของมุมป้านบวกกับครึ่งหนึ่งของมุมแหลมก็เป็นครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองคำตอบคือเก้าสิบองศาชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่สามนะครับมุม เอ็กซ์ คิว วาย มีขนาดเท่าไหร่ครับก็จะมีขนาดเก้าสิบองศาเองเพราะ เอ็กซ์ คิว วาย ก็เกิดจากครึ่งหนึ่งของมุมป้านบวกกับครึ่งหนึ่งของมุมแหลมนั่นเองก็ได้เก้าสิบองศาพอดีเองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็ จะได้การสร้างมุมที่เท่ากันและก็การแบ่งครึ่งมุม ก็หวังว่าน้องๆม หนึ่ง นะครับก็คงจะนำความรู้ไปใช้แก้ปัญหาในห้องเรียนและนอกห้องเรียนได้นะครับก็คงจะมีประสบการณ์ในการสร้างมุมและแบ่งครึ่งมุมได้ตามนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับ วิดีโอนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนได้รับสิ่งที่เราชอบเพื่อนก็จะมีความประทับใจในตัวเรานะครับ และที่สำคัญนะครับสมาชิกใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปนะครับ ครับ จากโจทย์ที่กำหนดมาให้นี้ก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก่อนจากกันนะครับเหมือนเคยนะครับ คำคมที่ฝากไว้นะครับคิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ครับ ก็สามารถกดดูเรื่องต่อไปนะครับใน เอ็ม หนึ่ง ที หนึ่ง ม หนึ่ง เทอมที่หนึ่งนะครับในบทที่สองตอนที่สิบตามคลิปวิดีโอด้านล่างนี้หรือจะเป็นคลิปที่สนใจนะครับอย่าลืมนะครับถ้าต้องการทบทวนความรู้เดิมในบทเก่าๆเรื่องเก่าๆก็เข้าไปดูได้ในช่อง คณิตคิดได้ม่วนๆที่เพลย์ลิสต์เลยนะครับจะรวบรวมเนื้อหาเก่าๆไว้อย่างให้ให้ดูอย่างต่อเนื่องนะครับ